เมนูแปลกใหม่ของเมืองกบินทร์ที่อยากให้ทุกคนได้มาลอง เรามาเพื่อจานนี้กะเพราปูเป็นที่โด่งดังมากในย่านกบินเนี่ยเปิดไปตรงไหนนะเห็นแต่ร้านเนี่ย <laughs> มันมีก้อนอย่างเงี้ยแถวนี้ไม่มีที่จะเอาปูเป็นก้อนๆมาผัดอย่างนี้ให้ร้อยแปดสิบเก้าบาทรวมไข่ดาวจ้า น้ำลายกันไหลปูก้อนขายดีมากนะบางวันมาถ้าแบบพีคๆอ่ะไม่ได้กินเน้นปูไม่เน้นข้าว เดี๋ยวรอก่อนไปก้อนไงต้องกินอย่างนี้นะกลัวปูหล่น <laughs> เมื่อกี้ปูหล่น อืม เนื้อปูหวาน ฉ่ำเนื้อแน่นมากรู้สึกว่าไม่ต้องไปไกลถึงพวกชลบุรีอ่างศิลาอะไรเงี้ยแต่มีอาหารตามสั่งที่มีปูถ้าเป็นไปได้นะคะ น่าจะมีกั้งด้วย <laughs> อันนี้พูดเกินเกินถ้าครบสักหมื่นหมื่นใจมีกั้งได้ไหม เดี๋ยวเขาไปทำการตัดสินใจก่อนว่าถ้าครบหมื่นใจเขาจะมีกั้งให้เราไหมน่ามีนะกั้งไม่มีใครมีอ่ะเป็นเมนูนี้ที่นอนคิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าจะกินเมนูอะไรร้านนี้ แซ่บแห้งต้องสังเกตจากที่นี่ร้านนี้จะมีสับปะรด โอ้โหเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวสับปะรดเมืองกบิน โอ้โหมะนาวน้ำคนเยอะเลยอ่ะ เขาจะราดซอสมาด้วยเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน มาเลยมาเลย เมนูดีมากด้วยความเป็นแบบเหมือนน้ำจิ้มแจ่วอ่ะก็ใส่มะนาวไปโคตรอร่อยอ่ะเปรี้ยวเผ็ดใครชอบแบบเส้นเล็กแห้งอ่ะต้องสั่งอันนี้แล้วลองกินกับสับปะรดดู อร่อยมาก ยี่สิบห้าบาทก็ได้กินละก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้ อร่อยบะหมี่นุ่มนุ่มปรุงเลยอ่ะอืมอร่อยจริง อันนี้เราสั่งเป็นหม้อไฟในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทมีเนื้อมีหมูเลือกได้เส้นเลือกได้สามอย่างแต่เราชอบกินเส้นเล็กเยอะๆก็เลยสั่งเส้นเล็กมาสองอย่างแล้วก็บะหมี่
ชอบความร้อน
เอากินในนี้เลย ดี อร่อยอ่ะ รสชาติกลมกล่อมกำลังดี
กระเด็นเข้าตา
โอ้ยแบบว่า เป็นไงล่ะซูดแรงไปหน่อย อร่อยถึงตาเลยอันนี้กากเจียว โรยเลย เริ่มมีความหวานของสับปะรดเข้ามาละอร่อยรีวิวยังไงให้น้ำตาไหลอร่อยจนน้ำตาไหล อันนี้เป็นกะเพราที่เราเลือกยากที่สุดมันจะมีกะเพราปูเนาะที่เราต้องสั่งอยู่แล้วแต่ไอเป็ดกับเนื้อมันเลือกไม่ได้จริงๆกะเพราเป็ดหากินยากนะแถวเนี้ยเลยบอกเอาสองอย่างเลยสองใจเหมือนเดิม ดีผัดแห้งแห้งแบบคั่วๆเลยอร่อยสั่งเขาได้เลยนะกะเพราสองใจคือกะเพราเป็ดกับกะเพราเนื้อในราคาแค่หกสิบบาทถ้าเพิ่มไข่ดาวอ่ะเจ็ดสิบบาท อืมอร่อยอร่อยร่วนเลย ชอบกะเพราแห้งๆน้ำกะเพราถึงเข้าเนื้อมากๆอันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่คิดว่าต้องมากินวันนี้สำหรับคนชอบกินตับถามเพราะว่าหมกตับคืออะไรก็คือตับสดนี่แหละแล้วราดด้วยน้ำซุปของเขาเลยนี่สั่งเป็นเกาเหลานะโอ้เห็นปะ อืมดี อืมนิดนึง หวานกับหวานผสมกับรสชาติน้ำซุปเขาอ่ะกลมกล่อมร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถ้าไม่มีขนมถ้วยถือว่าไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ อร่อยกระเจี๊ยบเป็นคนไม่เคยกินน้ำกระเจี๊ยบเลยจริง ของเขาเปรี้ยวหวานจริงมีความเค็มนิดๆเขาบอกมันก็จริงนะสดชื่นดี ปกติจะสั่งอย่างนี้น้ำเก๊กฮวย ลองกินกระเจี๊ยบก็เปรี้ยวๆดีขนมดอกจอก หวานมันแต่ไม่อมน้ำมันนะอร่อยเพลินแน่ อร่อยจ้ะ อร่อยมาก พิกัดอยู่สี่แยกสามทหารฝั่งธนาคารกสิกรติดกับร้านชายมินิมาร์ท